สกัดป่าเวทล้วนห้ามตายเกิน3ตัว
เมื่อกี้
โอเมน สกัดป่าเวทล้วนห้ามตายเกิน3ตัว กันหน่อยคือคักกันหน่อยน้องๆเข้าใจไหมอ้าว ผมเปลี่ยนของดีกว่าขอออกไกอาก่อนแล้วกันนะครับ
ตลกตลอดเลยอ่ะ อย่านะโว้ยอย่านะโว้ยอย่านะโว้ย โทษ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 เมื่อกี้
โอเมน
อือ
ว้าว
เป็ดเอาจัดเลย
ปูไปแล้วอีกนิดไถน้องไถ ไถ สะบัดเข้าให้ ไม่ได้คิวเลยไม่เป็นไร
โอ้ยกาอากาศไปด
ไม่สนิ แค่ดาวเท่านั้นมาดิ ไอชินตกใจผมห้ามตายนะองครักษ์พิทักษ์ผม
เตะเลย
องครักษ์พิทักษ์ผมห้ามตายจะงัดนะหาเหลี่ยมงัดเยอะนะ ออกมาเต้นอ้าว
<laughs> ยังจะเอาฮาอีกนะ ไอ้นี่นี่ โอ้ย เจ็บจังวะ อุ้ยเหี้ย
โอ้
โอ้ยทีเดียว
โอ้ โอ้ โคตรบางเลยพี่น้อง ว้าว ว้าว ว้าว
รับเลยไม่มีรับ
โอ้ยโดนฝัง กูตายแน่ช็อตเนี้ย
เหี้ยโดน
เฮ้ยกูตายช็อตนี้
อืม อุ้ยนิดเดียวแม่งเอ้ย
โอ้ยยังบางเลยดูดิ
เฮ้ย
โอ้ยแม่ย้อยเอ้ยขอบคุณครับ1,500 ดาวขอบคุณครับปักหมุดเลยครับ
มันขนมดิ ถอยนะถอยนะ อะไรนะ ออกออก
โอ้โห37 แล้วครับทีมผมแล้วผมเล่นสกัดแบบนี้ผมแบกยากด้วยอ่ะ
ถอยเลย นี่เลย ไม่ทันกัน
โดนคุมอีกแล้วอ่ะเชี่ย ออบเจกต์เข้า5ตัวกู3ตัว
โอ้
มายก
ไม่มียกอ่ะ
ไปไหน
โอ้
ไปเชี่ยโลมเขารอด
โอ้
ป้อมกลางกูแตก
อุ้ย โทษโทษโทษอันนี้ว่าจริงขอโทษนะ ขอโทษจริงๆเลย
ไม่เป็นไร โอ้ยดูมันบี้ดิ
อุ้ย เออ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ช่วยด้วย
อุ้ย
ยกไม่โดน โอ้ย
มันจุกอะ
เกี่ยวไม่มีอะไรเลย เชี่ยนี่แหละตัวที่กูรำคาญมันอ่ะคือเอรันดอร์
ใช่
และโลก็คือตัวฝั่งคือสองตัวที่ผมแบบไม่ชอบเลย
ปิดมันสวย แทงจริง
มันแรงครับ
กูพูดเลย
ลูกเพจผมเคยเล่นครับหมัดเดียวตายเลยแต่คือเข้าแล้วออกไม่ได้
เหี้ยเอ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยอาร์ติกออฟช่วยด้วย ของกันตายกูโอ้ยแล้วกูรอด
มันยัง
เฮ้ย
อย่าให้เสียแหลกก็พอ
เอมิลี่ฟิกเกอร์ไม่ผมโดนเตะได้ไงมันเตะกลับหลังแล้วโดนกู เตะไปข้างเตะไปตรงนู้นแล้วโดนผมแล้วผมติด stun คืออะไรอ่ะ กูงง
เกินไป
นิดโดนนะแต่พี่ไม่กล้าเล่นนะพี่ว่าแอลขวามี
ถ้าแครี่เกิดนี่มีโอกาส ได้นะเว้ย
น้องได้ปะล่ะ
มีแน่นอน
โอ้ฟิกเกอร์อะน้อง โหสัตว์แล้วกูกด ulti ไปแล้ว
โอ้ ย
เฮ้ยถ่ายว่าวพี่โอ๊บน้องออก
เลย ออกเลย
เฮ้ยโอเมนผมเอาจัด
เฮ้ย
โอเมนเอาเรื่องน้องชาย เฮียโอเมน
สวย
the แบก
สวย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 
ดีนะกูมี Arctic Orb พากูรอดชีวิตมา2ทีแล้ว เฮ้ยแล้วทอนมันตายไฟ dark ได้ dark 15
ดักเกิดดักเกิด ดัก 15 เกิด
เฮ้ย กระสุนโดน
เฮ้ยโดนสวยนะ
สวยตายเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเบสบอลเราสวยออ dark เลย แฮร์รี่จ๋าโอเมนยื้อนะคะ โอ้ย dark ของเรา dark ของเรา dark ของเรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ของเราปล่อยเลนบนนะ
ให้มันจบที่ไฟนี้ให้มันจบที่ไฟนี้
ให้มันจบที่ห้องเรา เออ ตัวเอง อันนี้อีก2ที ทุกคนโอเมนหวดมันลูกหวดมันชนะแล้วโอเมน
วาย
เฮ้ย จบไหนดี
อุ้ยเอาไงเอาไงเอาไง
จบกลางหรือจบล่างหรือจบบนดีคะ เอาอะไรด
โอ้ยเพื่อนโดีนฝังว่ะ ออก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  ให้เพื่อนดู
ไปบี้บนต่อดีป่าวะ ไปบี้บนให้คีมันไปดีกว่า มาเตรียมมารับพี่ได้เลยมารับศพพี่ได้เลยนี่มันมาแถวนี้เลยเต็มเลย อย่าให้มันเคลียร์ครึ่งหลอดเด็ดขาดอย่าให้มันเคลียร์ครึ่งหลอดก่อนเข้าบ้านเด็ดขาดเราจะต้องชนะ
โอ้
เราจะต้องชนะไม่มีน้อง เราจะต้องชนะ เอราดอร์มีก่อเกิดแล้วทุกคน
เอาไม่เท ก็มาดิ
โอเมนกดดันล่าง สวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับ
ไปเลยเพื่อน
ต่อให้ผมตายก็ต้องจบไม่ได้ไม่ผมจะตายไม่เกิน3ตัว carry อย่าตายนะคะ carry สวยเอลดอเฮ้ยไม่ใช่ผมเอาบ้านอยู่มันฝังไปแล้วมันฝังไปแล้วอีกนิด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  เย้ โอ้สามทางมีรางวัลพิเศษด้วยทุกคนสามทางมีรางวัลพิเศษ หูถ่ายแปดสยองขวัญหมัดเดียวเปรี้ยวซ่า หมุนตัวโชว์ออกมาเต้นอ้าว เอ้ยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ช่วยผมขอบคุณครับ victory 3ทางและไอโต MVP ต้องมีโบนัส ขอบคุณครับ
Drop it.